กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ นายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับในมาตราสามศูนย์ห้า วงเล็บสาม วงเล็บสี่และวงเล็บห้า ล้วนแต่เขียนว่ายืนยัน หญิงตั้งครรภ์ยืนยัน ไอ้คำว่ายืนยันเนี่ย มันไม่มีเขียนว่ายืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร ผมเลยเข้าใจว่ายืนยันด้วยคำพูดถูกไหมครับนะผมขอขอคำตอบให้ให้ชัดเจนตรงนี้นิดหนึ่ง ตอนนี้ผมก็จะย้อนมาที่ มาตราสามศูนย์ห้า วงเล็บสี่ หญิงซึ่งมีอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์ พอเราไปดูสามศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นหัวใจของ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ สามศูนย์หนึ่งเนี่ยเขียนว่า หญิงใด ทำให้ตนเองแท้งลูกหรือยอมให้ผู้อื่นทำแท้งเนี่ยนะ ขณะมีอายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์ จะมีความผิด เพราะฉะนั้น ถ้าตั้งครรภ์อายุไม่เกินสิบสองสัปดาห์ จึงเป็นสิทธิ เสรีภาพที่เขาจะ ทำเหมือนว่าทำแท้งตัวเองหรือให้คนอื่นทำได้ แต่นี้ มามาดูวงเล็บสี่ นะครับ หญิงซึ่งมีอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์ ก็เลยมีคำถามว่าในมาตราสามศูนย์หนึ่งเนี่ย เมื่อหญิงไม่มีความผิด คนที่ทำ มีความผิดไหม ผมตีความเองว่า เมื่อหญิงไม่มีความผิด คนที่ทำอาจจะมีความผิดตามกฎหมายอื่น เช่นพรบสถานพยาบาลพรบวิชาชีพเวชกรรม อาจจะไปผิดตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำ ผิดกฎหมายอื่น ก็แสดงว่าเขาไม่ผิด เพราะฉะนั้นที่เขียนว่า มาตราสามศูนย์ห้า นะครับ ถ้าหากว่าทำสามศูนย์หนึ่งถ้าผิดตามสามศูนย์หนึ่งเนี่ย ผู้กระทำไม่มีความผิดถ้า ก็คือ หญิงซึ่งมีอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ยืนยันที่ยุติการตั้งครรภ์ก็คือผู้กระทำเพราะว่าท่านรองนายกบอกว่าผู้กระทำในมาตราสามศูนย์ห้าเป็นทั้งแพทย์และหญิงตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นก็ แสดงว่า แพทย์ ที่ทำแท้งที่ยุติการตั้งครรภ์ในหญิงเนี้ย ไม่มีความผิด ทีนี้ถ้าเกิดเขาผิด ตามกฎหมายอื่น แล้วตรงนี้เขียนว่าเขาไม่มีความผิด หมายถึงไงครับเขาไม่มีความผิดตามกฎหมายนี้แต่เขาผิดตามกฎหมายอื่นใช่ไหม ซึ่งซึ่งผมสับสนตรงนี้ เพราะว่าเดิมเนี่ยผมเข้าใจว่าแพทย์ที่ทำเนี่ย ไม่มีความผิดอยู่แล้วเมื่อไม่มีความผิดอยู่แล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่พอเขียนขึ้นมาผมชักลังเลใจเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เกิดความชัดเจนตรงนี้นิดหนึ่งว่า กรณีนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าแพทย์เป็นคนทำ แล้วเขียนว่า แพทย์ คือผู้กระทำเนี่ยไม่มีความผิด มันก็จะยุ่ง เพราะว่ามันไม่มีความผิดตามตามอันนี้ อันนี้อันนี้ขอขอความชัดเจนนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือประเด็นประเด็นที่สองที่ผมถาม มาถึงประเด็นสุดท้าย นะครับก็คือ วงเล็บห้า วงเล็บห้าเนี่ย ถ้าเราไปดูวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสาม วงเล็บหนึ่งจำเป็น วงเล็บสองก็จำเป็น วงเล็บสามไม่ได้เขียนว่าจำเป็นแต่บอกว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศอันนี้ถือว่า จำเป็นแล้วก็สำคัญ แต่พอมาในวงเล็บห้าเนี่ย ก็ไม่จำเป็นละ เป็นหญิงตั้งครรภ์ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ สมาชิก ทั้งสภาเนี่ยกังวลใจ ก็คือ ปล่อย ให้มีการ ยุติการตั้งครรภ์ได้ มันก็มีว่าที่ท่านอาจารย์จรัญที่ผมเคารพเนี่ยท่านก็บอกว่า เพื่อ เพื่อให้มารับการตรวจและรับคำปรึกษา คือจะคานกรณีที่เขาทำอะไรก็ได้เขาขอยุติการตั้งครรภ์ แม้ว่าจะประกอบ ด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐมนตรี ประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของแพทยสภาก็ตามทีนี้เราไม่เห็น ทีนี้เราไม่เห็นก็เลยก็เลยมันก็จะมีเงื่อนไข ที่จะทำให้ เราสามารถที่จะยุติการตั้งครรภ์ในกรณีที่ เกินสิบสองสัปดาห์หรือไม่เกินยี่สิบสัปดาห์ตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ในกรณีนี้ถ้า มันข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บวงเล็บสามเนี่ยไม่ครอบคลุม มันก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดอีกวงเล็บหนึ่งขึ้นมาเพียงแต่ว่าวงเล็บที่เปิดนั่นน่ะ มันเป็นกลไกที่สมบูรณ์เพียงพอหรือไม่ นะครับเพราะว่าที่เรากลัวก็คือว่า สิ่งที่เราต้องการคานระหว่างสิทธิ นะครับ ของแม่ที่เกิดเป็นสิทธิบุคคลซึ่งรัฐ ไม่อาจจะไปพรากจากพลเมืองของตัวเองได้ผมคิดว่าตรงนี้คือหลักการที่สำคัญ เราก็ต้อง จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องสร้างสมดุลระหว่างสิทธิของแม่กับสิทธิของลูกเพียงแต่ว่า สมดุลนั้นจะอยู่ตรงที่จุดไหนประเด็นที่อยู่อยู่ที่ตรงนี้ผมก็คิดว่าส่วนหนึ่ง ในวงเล็บห้าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาตามที่ ผมพูดเมื่อเช้าเนี่ยว่าในกรณีเนี้ยมันเป็นกรณีที่ หลุดจากสามวงเล็บแรก นะครับและแต่ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่อย่างที่เพื่อนสมาชิกบางคนที่ยกตัวอย่างมาหลายตัวอย่างแต่ว่ามันมันก็เป็นทางที่เราจะแก้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฟังก็คือว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับ อ่าเป็น กรณีที่เราต้องการทางเลือก อื่นแล้วก็ต้องการให้ แม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ย มารับคำปรึกษาเพื่อจะได้ไปเชื่อมโยงกับส่วนของ กฎหมายป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นที่เราพูดกันตั้งแต่เช้า ผมเอง เป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาพรบป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมเองเนี่ยเป็นหัวหอกที่เข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับ แล้วก็ผลักดันจนผ่านสภามีผลบังคับใช้ ผมอยากจะเรียนอาจารย์ท่านอาจารย์จรัญผ่านทางท่านประธานนะครับ ว่า เราเนี่ยแต่แรกเนี่ยเราคิดเรื่องของ คำว่า teenage pregnancy ซึ่งตอนหลังเปลี่ยนเป็น adolescent pregnancy เพราะ teenage เนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ มันไม่รวมถึง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับซึ่งเพราะนั้นเราถึงใช้คำว่า adolescent pregnancy ตามคำนิยามของ ดับเบิลยู เอช โอ และ ยูเนสโก นะครับเพราะว่ามันจะได้ครอบคลุมตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่ว่าถามว่าสิ่งที่อาจารย์เสนอมาก็คือว่า ให้ แก้พรบฉบับนี้ ให้เป็นพรบอนามัยอนามัยการเจริญพันธุ์ใช่ครับ ผมเรียนอาจารย์ตรงๆคุณหมอบัญชาที่นั่งอยู่ข้างหลังท่านก็ทราบ เราไม่สามารถผลักดันพรบอนามัยการเจริญพันธุ์ได้ เพราะว่าสู้มาสิบกว่าปี กระทรวงสาธารณสุขต่อสู้กรมอนามัยต่อสู้เรื่องนี้มาสิบกว่าปีไม่สำเร็จครับ แล้วเราก็คิดว่าไอ้คำว่าอนามัยการเจริญพันธุ์เนี่ย ซึ่งมันครอบคลุมหญิงตั้งครรภ์เนี่ยทุกวัย แต่ว่าคำนี้เนี่ยพอพูดออกไป เราสื่อกับประชาชนไม่ได้ เราไม่สามารถสื่อให้ประชาชนเข้าใจ เรื่องเหตุผลและความจำเป็นได้แต่เราเลือกใช้คำว่า teenage pregnancy ตอนนั้นเนี่ย มันจูงใจกว่า แล้วก็เชื่อว่าสังคมเนี่ยจะตอบรับ แล้วก็ตอบรับจริงๆกระแสที่เราผลักดันแนวคิดไปในขณะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นเพียงบันไดต้น บันไดขั้นแรกที่เราจะไป เมื่อเราไปแล้วเนี่ย ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่งว่าเราปรับแก้ให้มันเป็น พระราชบัญญัติที่คุมอนามัยการเจริญพันธุ์ทุกกลุ่มอายุมันก็จะ แก้ปัญหาที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดผมสนับสนุนในเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ